เจนี่อัลภาชน์อวดภาพความเป๊ะในวัยเลขสี่เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวคนดังอย่างเจนี่อัลภาชน์นาป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพสุวรรณเพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีแล้วและมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอดล่าสุดเธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความสวยเป๊ะในวัย สี่สิบเอ็ด ปีให้ได้ติดตามกันแต่งานนี้ก็ทำโฟกัสผิดจุดเพราะแฟนๆหลายคนต่างเข้ามาทักเลยว่าผอมเกินไปแล้วเรียกได้ว่าแม้ภาพเซตนี้จะสวยออร่าหนักมากแต่แฟนๆก็ยังทักเรื่องหุ่นอยู่ดีค่ะเพราะมองว่าผอมเกินไปอยากจะให้เพิ่มน้ำหนักอีกสักนิดเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของดาราศิลปินนะคะเพราะไม่ว่าจะอ้วนผอมหรือรูปร่างยังไงสุดท้ายก็อยู่ที่การตัดสินใจและความชอบของดาราศิลปินท่านนั้นอยู่ดีค่ะ